สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาแนะนำวิธีการทำ QR code อย่างง่ายนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เลือกไฟล์ที่เราจะทำ QR code นะคะ ก็ตอนนี้ครูเก็บไว้ที่ Drive นะคะ Google Drive นะคะ ก็จะเข้าไปที่ Google Drive ก่อน จากนั้นค่ะ เลือกไฟล์ เลือกไฟล์นะคะ เสร็จแล้ว คลิกขวานะคะ เอาเมาส์ไปชี้ที่ไฟล์เราละค่ะ แล้วก็คลิกขวา คลิกขวาเสร็จแล้วเราก็มาเลือกคำว่า รับลิงก์ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ คลิกคำว่ารับลิงก์ แล้วรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะมีปรากฏด้านหน้าหน้าตัวนี้มานะคะ เราก็คัดลอกลิงก์ไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ กดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นก็ไปเปิดแท็บใหม่นะคะ เพื่อที่จะไปสร้าง QR code เข้ามาที่ Google พิมพ์คำว่าสร้าง QR code ค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กด Enter ค่ะ แล้วก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เลือกตัวที่ 2 นะคะ เป็นสร้าง QR code ฟรีอย่างไม่หมดอายุนะคะ ก็จะใช้ได้นาน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ หรือใครที่ลองทำอาจจะเลือกตัวอื่นก็ได้นะคะ แต่ครูใช้ตัวนี้ประจำค่ะ ครูก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็รอสักครู่นะคะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ จะปรากฏหน้านี้นะคะ สังเกตคำว่าระบุ URL ที่ต้องการค่ะ ด้านล่างค่ะ ตรงนี้ค่ะ คลิกขวาแล้วก็วางเลยค่ะ ลิงก์ที่เราคัดลอกมาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็คลิกคำว่าสร้าง QR code ค่ะ ด้านขวามือก็จะปรากฏ QR code ของเรานะคะ ก็จะมีไฟล์ให้เลือกอยู่ 2 แบบค่ะ เป็นไฟล์ PNG กับไฟล์ SVG นะคะ PNG ก็ไม่มีพื้นหลังนะคะ ก็เลือกไฟล์ PNG นะคะ หลังจากนั้นพอคลิกเข้าไปก็จะดาวน์โหลดมาให้เรานะคะ พอดาวน์โหลดออกมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้รูป QR code ตัวนี้นะคะ ไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ